สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ My Man U กับต้องพัทนี่นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหลังเกมนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ บุกไปอัดทางด้านของนักบุญเซาท์แฮมป์ตันมาได้ สาม ประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องเกินคาดเหมือนกันสำหรับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แต่ว่าก็เป็นสถิติที่ดีครับแมนยูไนเต็ดก็ไม่แพ้ทางด้านเซาท์แฮมป์ตันมาแล้ว สิบหก เกมติดต่อกันนะครับ ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวต้องพัทนี่กับช่วง My Man U เราจะมาพูดคุยครับว่าแมนยูไนเต็ดเกิดอะไรขึ้นกับเกมนี้สิ่งที่ดีขึ้นสิ่งที่ยังต้องปรับปรุงคืออะไรและคำสัมภาษณ์หลังเกมมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปติดตามกันครับ
รังแคเหรอ ไม่เคยกลัว เพราะผมใช้แชมพูยอดขายอันดับหนึ่งสำหรับหนังศีรษะผู้ชาย ใหม่ Clear Men ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแค จะเป็นที่หนึ่ง Clear Men
เอาละครับมาพูดคุยกันต่อนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่จริงๆแล้วผมในฐานะแฟนแมนยูเองเนี่ยมันก็มีเรื่องหลายๆอย่างน่าแปลกใจนะครับ ไม่ว่าตั้งแต่เริ่มต้นเกมตั้งแต่ line up ว่าเอ้ยมันมันมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาไล่เรียงกันนะครับ ยังไงถ้าเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับ ก็สามารถกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับต้องพัทนี่ได้ในทุกๆช่องทางกันเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับหรือว่าบางคนอาจจะชื่นชอบก็สามารถกด Super Thanks มาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ขอบคุณนะครับ ทางด้านของ Clear Men ด้วยนะครับ สปอนเซอร์ของเรานะครับ ผู้สนับสนุนผู้ใหญ่ใจดีนะครับ กับ Clear Men ครับ สยบรังแค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาร์จความมั่นใจให้เต็มที่นะครับ แหมก็ชาร์จพลังให้กับทางด้านของ เออร์ลิง เบลท์ ฮาแลนด์ไปเต็มที่เลยนะครับ เอาละครับมาว่าเรื่องของเราดีกว่านะครับ ผมเริ่มต้นอย่างนี้แล้วกันนะครับว่า ด้วยเกมนะครับที่ได้นั่งดูเองละเอียดเหมือนกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าทางด้านของแมนยูไนเต็ดเองเนี่ย มีหลายๆอย่างที่มันดีไปเริ่มมันที่ line up ก่อนละกันนะครับ line up หลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าคิดเหมือนผมหรือเปล่านะครับ ออกสตาร์ทมาแน่นอนระบบมันตายตัวละ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ผู้รักษาประตูครับเป็นอังเดโอนาน่าแผง back four ก็คงใช้ทรงนี้แหละนะครับ ก็คือมีทางด้านแบ็กซ้ายเนี่ยก็เป็นทางด้านดาโลไปเล่นฝั่งนาวุ้นแล้วก็แบ็คขวาเป็นนุแซมัสราวีนะครับ ส่วนคู่เซนเตอร์เนี่ยลิโซมาติเนสปักหลักอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเขาจะคู่กับใคร แต่ว่าทางด้านของเอริกเทนฮากเลือกที่จะใช้ทางด้านของมาไทเดลิกออกสตาร์ทในเกมนี้นะครับ ส่วนแดนกลางเนี่ยต้องใช้คำว่าผมเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ เพราะว่าตอนแรกอะข่าวหลายๆสื่อบอกเลยว่ามาเนอูกาเต้ครับจะเป็นเบอร์หนึ่งที่ได้ลงมาคู่กับทางด้านของคอบบี้เมนูนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วกลายเป็นในด้านคริสเตียนอีริกเซนที่ได้ลงสนามนะครับ ซึ่งเหตุผลเองเอริกเทนฮากบอกก่อนเกมแล้วนะครับ ที่เขาสัมภาษณ์ในช่องของพรีเมียร์ลีกก่อนเกมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าทางด้านของคริสเตียนอีริกเซนเนี่ย เรียกว่าซ้อมดีเกินคาดนะครับ ดังนั้นก็ให้โอกาสในการลงสนามนะครับ ในขณะที่ทางด้านของเกมรุกครับ เซอร์ไพรส์เหมือนกันตอนแรกก็คาดว่าอาเนียโดกานาโชเนี่ยน่าจะได้ออกสตาร์ตตัวจริงในตอนแรกนะครับแต่ว่าเล่นไปเล่นมาก็กลายเป็นว่าเป็นอมัดเดียโลนะได้ออกสตาร์ทก่อนนะครับในตัวรุกฝั่งขวาฝั่งซ้ายเป็นมาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็หน้าต่ำก็เป็นบรูโน่ ฟ r นันเดสเหมือนเดิมนะครับส่วนกองหน้ายังเป็นโจชัวเซิร์กซีนะครับนั่นคือ line-up ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เรียกว่าออกมานะครับในช่วงแรกก็ตอนแรกก็สงสัยเหมือนกันเพราะว่าเอ้ยมันคุณบอกว่าเอริกเซนไม่ดีนู่นนี่นั่นเนี่ยมันจะยังไงนะครับทีนี้เนี่ยพอเริ่มต้นเกมมาเนี่ยที่เซนต์แมรี่ก็ต้องบอกว่าแมนยูไนเต็ดเองเนี่ยผมว่าช่วงแรกๆนะ ก็ยังตั้งเกมไม่ติดเหมือนกันแต่สิ่งที่ดีนะครับวันนี้เริ่มต้นตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยหรือในเกมนี้เนี่ยผมมองว่าสิ่งที่ดีขึ้นก็คือการเล่นเป็นกลุ่มของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มันมีการที่เข้าไปช่วย support กันมากขึ้นนะครับในวิธีการรับบอลไม่ว่าจะเป็นของแดนกลางก็ตามนะครับหรือว่าจะเป็นการที่การถอนลงมาเอาบอลของโจชัวเซิร์กซีมันก็เป็นการเชื่อมบอลได้นะครับเบิ้ลในกลางกลางเบิ้ลออกซ้ายมันก็สามารถลุกขึ้นไปได้อันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันมีความวูบวาบอยู่ในช่วงแรกตรงนี้ว่าเซาท์แฮมป์ตันเองเขาก็ต้องการแต้มนะเล่นมาถึงตรงนี้มันก็อยากจะมีแต้มบ้างแล้วเล่นในบ้านด้วยแต่สถิติเป็นรองอยู่แล้วก็พยายามบุกบุกยัดเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็มีตัวแบบที่ลากเลื้อยหน่อยก็จะเป็นทางด้านของไทเลอร์ดิปลิงนะครับที่พยายามจะขยับเข้ามาบุกได้นะครับสุกาวาร่าก็ มีโอกาสที่จะเติมเกมริมเส้นด้านขวาเหมือนกันช่วงแรกเนี่ยผมบอกเลยว่าทางซ้ายเนี่ยของดาโลโคตรหลุด ถ้าใครลองไปย้อนดูนะช่วงแรกในช่วงครึ่งแรกเนี่ย หลุดประจำ แล้วจนกระทั่งนะครับในเกมนี้เนี่ย มาโดนจุดโทษนะครับมาโดนจุดโทษ ในนาทีที่สามสิบจากจังหวะที่ทางด้านดาโลนี่แหละไปกระโดดเสียบแบบจังหวะที่ ไทเลอร์นะครับ เลี้ยงตัดเข้ามาข้างในแล้วก็ไปเสียบใส่ไทเลอร์ดิบบิงแต่ว่าผู้ตัดสินก็ไม่รีรอชี้เป็น เรียกว่าจุดโทษทันทีอ่ะสำหรับทางด้านของสจวตอัตเวลนะครับแล้วก็ลูกนี้เนี่ยเอาจริงๆนะคาร์มรอนอาร์เชอร์ยิงเนี่ยผมก็มองว่าเฮ้ย แม่งโอกาสที่จะโดนอ่ะสูงแล้วแล้วถ้ามันโดนนะผมบอกแล้วว่าเกมนี้แมนยูไนเต็ดจะไม่ได้ทรงนี้กลับมาเลย นะครับซึ่งกลายเป็นว่าต้องยกเครดิตให้อังเดโอนาน่าด้วยเพราะว่าโอนาน่าเองเนี่ย เจ้าตัวเขาก็วันนี้ดูดูดิ้งนะครับในในจังหวะเซฟแล้วอีกอย่างหนึ่งคาร์มรอนอาร์เชอร์เนี่ยอาจจะยิงได้ไม่ ไม่ไม่ไม่ถึงกับดีพอที่จะผ่านมือของโอนาน่าแต่ก็ต้องชมครับอ่านแล้วก็เซฟไปได้แล้วจังหวะมงซ้ำของอาร์เชอร์ก็ไปเข้ามือโอนาน่าอีกก็ทำให้ครึ่งชั่วโมงนั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ดไม่เสียประตูนะครับแล้วก็เพียงไม่นานครับในจังหวะที่ได้ลูก เป็นลูกเตะมุมนะครับเป็นการเล่นสั้นเลยครับก็เป็นจังหวะที่นาทีสามสิบห้านะครับ ตอนแรกอ่ะผมคิดว่าเอ้ยอีริกเซนมันจะเปิดหรือเปล่า แต่ว่าลูกนี้ผมมองว่ามันเป็นลูกสูตรนะครับเพราะว่าแมนยูไนเต็ดเองเนี่ยได้โค้ชที่เป็นโค้ชตั้งเตะมาใหม่ชาวสวีดิชเนี่ยน่าจะมาช่วยเซตตรงนี้ซึ่งผมว่าก็โอเคนะเป็นการที่ไหลมาให้บรูโน่บรูโน่ล็อกแล้วเปิด cross เข้าไปเนี่ยมันเป็นบอล cross ที่น่ากลัวอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นการ cross เข้าไปก้ำกึ่งกองหลังก็ อาจจะมงโดนไม่โดนแอรอนแรมเดลก็ไม่กล้าออกด้วยและสุดท้ายจบที่มาไทเดลิกนะครับลูกนี้เนี่ยผมชมว่าน่าจะเป็นการฝึกซ้อมกันมาเป็นอย่างดีนะครับสำหรับลูกซักซ้อมในเรื่องของ set piece ถือว่า set piece ดีขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ นาทีสามสิบห้า หลังจากนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าเกมของเซาท์แฮมป์ตันที่มันเคยเซตมาได้เคยบุกมาได้ ช็อตไปเลยนะครับและผ่านมาอีกประมาณนักหกนาทีนะครับนาทีสี่สิบเอ็ดก็เป็นเตะมุมอีกแมนยูไนเต็ดนะครับเปิดมุมจากอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งขวาเนี่ย cross แล้วมันเลยข้ามมาฝั่งซ้ายเป็นทางด้านของอามัดดิอาโล เก็บได้นะครับแล้วก็ดึงจังหวะรอแล้วก็ คัดกลับมาให้ทางด้านของมาคัสแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดดึงโยกและตัดจังหวะหนึ่งยิงอ้อมนะครับไปที่เสาสองซึ่ง ลูกนี้เนี่ย ไม่รู้เพื่อนๆคิดเหมือนกันหรือเปล่าคอมเมนต์มาก็ได้นะผมอะคิดว่ามันจะไม่เข้าเพราะว่าเฮ้ยปกติแรดฟอร์ดไม่ได้ยิงแบบนี้นะครับปรากฏว่าลูกนี้เนี่ยมันพอดีคือมันอ้อมหลังทางด้านของมาไทเดลิกแล้วก็ไปเสียบเสาสองนะครับ ทางด้านของแอรอนซัมเดลพุ่งแล้วแต่ว่าลูกนี้มาไม่ทันนะครับก็กลายเป็นประตูขึ้นนำ สองศูนย์ ของแมนยูไนเต็ดนะครับก่อนที่จะจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้นะครับ ก็ถือว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยทรงดีเลยนะครับณตอนนั้น ในนี้ผมพูดถึงรูปเกมก่อนนะก็หลังจากนั้นเนี่ยเข้าสู่ครึ่งหลังนะครับแมนยูไนเต็ดเองเนี่ยก็เล่นในทรงเดิมเลยพยายามเคาะบอลเรียกบอลดึงจังหวะให้ทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย เข้ามา press เข้ามาไล่แล้วแมนยูไนเต็ดก็พยายามจะแกะออกมานะครับซึ่งก็ทำได้ดีหลายๆคนนะครับ แต่ว่าในช่วงช่วงเริ่มเข้าสู่กลางครึ่งหลังเนี่ยทางด้านของ ฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันเองเขาเริ่มเปลี่ยนเยอะแล้วเขาเอาทางด้านของร็อบสจวตลงมาเอาอดัมลาลาน่าลงมา แม็กซ์เวลล์กอร์เน่แรมเฟเซอร์ก็คือเป็นตัวสดนะครับสำหรับของรัสเซลมาตินก็พยายามเปลี่ยนเร็วก็ ถือว่าตอนตอนเปลี่ยนลงมาเนี่ยมันมีช่วงหนึ่งที่กดดันแมนยูได้เหมือนกันนะสำหรับสี่ตัวนี้เนี่ยเพราะเปลี่ยนมาแทนคาร์ลอาร์เชอร์ไทเลอร์ดิบบิงนะครับเลซี่โอโกชุกวูรวมถึงเบนเบรตันที่เล่นไม่ได้เรื่องเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ดก็ ครองบอลอยู่เซาท์แฮมป์ตันบุกไม่ได้แล้วก็แมนยูไนเต็ดเริ่มเปลี่ยนตัวนะเริ่มเอาทางด้านของอันเดรกานาโชลงมาแทนมาคัสแรดฟอร์ดนะครับจริงๆแรดฟอร์ดเนี่ยมีโอกาสบวกอีกหนึ่งประตูช่วงนาทีหกสิบก็ยิงปั่นลูกนั้นเนี่ย แต่ว่าแรมเดลยังไม่เผลอนะปัดได้นะครับแมนยูไนเต็ดมาเปลี่ยนตัวในช่วงประมาณสักนาทีเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่นี่แหละเอา ทางด้านของมาเรโอกาเต้ลงมาเอาเนโรกานาโชลงมาชุดแรกเนี่ยแรดฟอร์ดอีกเซนออกก่อนนะครับหลังจากนั้นผมมีเริ่มมีความสงสัยไม่รู้เพื่อนๆคิดเหมือนกันหรือเปล่าเริ่มเปลี่ยนกองหลังอีกแล้ว ทางด้านของเอริกเทนฮากนะครับก็มีช่วงที่เอานี่แม็กควายมาแทนนุสแซมาสราวีนะครับแล้วก็เอาทางด้านของจอห์นนี่แวนส์นะครับลงมาเล่นแทนลิโซโรมาติเนส อันนี้เนี่ยด้วยเหตุผลก็ ผมไม่แน่ใจนะ ว่ามันจะเป็นยังไงอาจจะเป็นด้วยการที่เซฟกองหลังหรือเปล่าสำหรับทางด้านของเอริกเทนฮากเพราะว่าในฤดูกาลที่ผ่านมามันมีเรื่องของเซนเตอร์ฮาล์ฟบาดเจ็บบ่อยมากนะครับดังนั้นอาจจะถนอมไว้ก่อนนะครับแต่ว่าแม็กควายลงมาก็สร้างคอนเทนต์ไปหนึ่งทีนะครับลงมานาทีแรกโดนใบเหลืองเลยผมไม่รู้ไปโดนทำไมไปกดเขานะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยรูปเกมมันมันเริ่มเปลี่ยนเพราะแมนยูเริ่ม เริ่มที่จะเรียกว่า ใช้รูปเกมสวนกลับเราไปได้จังหวะหนึ่งครับที่อเดกวานาโชเนี่ยได้บอลย้อนกลับมาแล้วก็ไปโดนแจ็คสเตเฟนเสียบเลยลูกนั้นบอกเลยว่าเสียบหนักจริง ไม่ควรเล่นน่ะแล้วมันก็เลยสุดท้ายก็กลายเป็นว่าลูกนั้นฟาวโดนใบแดงไปนะครับก็ต้องเปลี่ยนทางด้านของเทเลอร์แฮร์วูสเบลิส ลงมาทางด้านมาติอุสไฟนันเดสเพราะว่าตอนนี้กองหลังมันไม่เต็มแล้วก็ต้องเปลี่ยนลงมา แล้วก็แมนยูไนเต็ดเนี่ย เลือกที่จะเปลี่ยนมาใช้เดลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อย่างที่บอกไปปีนี้เนี่ยพยายามเซฟกองหลังเยอะมากสำหรับทางด้านของ เอริกเทนฮาก ก็เอาคาเซมิโร่ลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟนั่นแหละแต่ว่า ลงมาถือว่า คือผมก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าซอลแทมตันเขาแบบ ระเบิดไปแล้วคือมันแตกไปแล้วดังนั้นเนี่ยการลงมาของเซมิโร่โดยเฉพาะประตูที่สามนี่คือคลาสการจ่ายบอลของนักเตะระดับโลกนะอันนี้ผมเน้นที่การจ่ายบอลนะไม่ใช่เรื่องการเล่นเกมรับอะไรนะครับ ลูกนี้เนี่ยแทงตัดหลังลายของทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยอยู่เลยนะครับแล้วก็เป็นทางด้านดาโลเนี่ยเติมเข้าไป cut back กลับมาให้เนกานาโชยิงเสยคานเข้าไปก็แมนยูก็จบด้วยการชนะไปสามประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมไป ไล่เลียงในเรื่องอื่นๆนี่ก็คือในเรื่องของรายละเอียดเกมมันออกมาประมาณนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะไปต่อกันเรื่องหลังเกมนะครับว่า feedback จากผู้เล่นหรือว่าการสัมภาษณ์มันออกมาเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนที่จะไปปิดท้ายกับเรตติ้งที่ทางฟากฝั่งอังกฤษเขามีให้กับนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะเพื่อนๆครับก็ผมไปดูสัมภาษณ์นะครับของมาไทเดลิกหลังเกมเนี่ยเจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับในอังกฤษก็บอกว่าแน่นอนครับเขาบอกว่าเรื่องชัยชนะเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ เขาคิดว่าถ้าเราสามารถเก็บสามแต้มได้นะครับจากสามเกมมันก็อาจจะไม่น่าพอใจสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า เราทำได้ดีจริงๆนะครับแล้วก็ขอยกเครดิตเบื้องต้นให้กับอังเดโอนาน่าก่อนเลยที่เซฟลูกสำคัญนะครับจุดโทษนั้นทำให้โอกาสยังมีอยู่กับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับก็จะบอกตรงๆก็คือเขาก็บอกว่าจริงๆถ้ามันสามนัดแล้วมันมีแค่สามแต้มมันก็ไม่พอใจหรอกแต่ว่าวันนี้เล่นดีนะครับส่วนในเรื่องของการทำประตูได้นะครับเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยทำงานหนักในเรื่องของการเล่น set piece มานะครับ นอกจากแบบสิ่งที่เซตมามันก็แน่นอนครับทุกอย่างมันซ้อมมาจนลงตัวพอดีนะครับก็สามารถทำสกอร์ได้นะครับแล้วก็ประตูนี้นี่ก็บอกว่าเป็นของขวัญนะครับให้กับภรรยาด้วยนะครับที่เป็นวันเกิดของภรรยาในวันที่ทำประตูได้นี่แหละ นะครับส่วนอีกอีกจุดหนึ่งนี่นักข่าวก็ไปถามนะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยดูคุณแบบดูดีขึ้นนะครับหลังจากที่เรียกว่าผ่านช่วงเวลาอันแบบยากลำบากกับช่วงเบรกทีมชาติมานะครับเขาบอกว่าแน่นอนครับ มันสำคัญมากๆกับการที่พยายามพัฒนาตัวเองเข้ามานะครับบางครั้งก็อาจจะว่ามันอาจจะไม่ได้ดีนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอมันทำได้ก็เป็นเรื่องของผลบวกนะครับเขาค่อนข้างจะดีใจนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นวันหนึ่งที่เล่นดีมากๆนะครับ แล้วก็นี่คือว่าเป็นเกมที่ตัวเขาเล่นได้แบบ นานที่สุดนะครับ แล้วก็สามารถเล่นได้สามเกมภายในสัปดาห์เดียวนะครับสำหรับเจ้าตัวก็บอกว่าเพราะปกติก่อนหน้านี้แกเล่นได้ไม่ค่อยครบก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับเราได้เห็นแนวรับแมนยูที่แบบ ผมว่าทรงโอเคอะสำหรับทางด้านของมาไทเดลิกนะครับ นอกนั้นนี่ก็บอกว่าอ่ะในเรื่องฟิตเนสเขาบอกจริงๆเขาโอเคแต่เขาบอกว่ามีอาการเป็นตะคริวนิดนึงก็เลยแบบขอเปลี่ยนตัวในช่วงท้ายที่เอาคาเซมิโร่ลงมาดังนั้นไม่ต้องกังวลกับเรื่องอาการบาดเจ็บนะครับเจ้าตัวพร้อมไหมครับที่จะลงสนามอย่างต่อเนื่องอันนี้เป็นคำสัมภาษณ์จากทางด้านของมาไทเดลิกนะครับทีนี้ล่ะเราไปดูในกุนซือบ้างดีกว่าสำหรับเอริกเทนฮากเขาจะพูดอย่างไรเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะรออยู่ว่าเทนฮากจะพูดยังไงนะครับเขาบอกว่าแน่นอนครับพวกเราเนี่ยควรจะต้องชนะได้ในทุกๆนัดใช้คำนี้เลยนะ we have to win every game and we did today ควรจะชนะทุกเกมแต่อ่ะวันนี้เราทำได้แล้วเขาบอกว่าบางครั้งนะครับเราต้องหาแนวทางในการที่จะทำให้ทีมชนะนะครับต้องบอกว่าช่วงนาทีแรกเนี่ยเรามีปัญหาเหมือนกันนะครับแต่ว่า แน่นอนครับว่าวันนี้เขายังยกเครดิตแค่อังเดโอนาน่านะครับที่สามารถเซฟจุดโทษได้จนทำให้ทีมเนี่ย มันกลับมาในจุดที่กลับมาเก็บชัยชนะได้นะครับส่วนมาคัสแรดฟอร์ดที่ยิงประตูได้นะครับอันนี้มาทายเดลิกทางด้านของเอริกเทนฮากแล้วกันบอกว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับพวกเราคุยกันก่อนเกมนี้นะครับว่าเอยอยากจะให้เขายิงได้นะครับแล้วก็รวมถึงกับกองหน้าทุกๆคนด้วยนะครับเราหลังจากที่ซีซั่นเริ่มออกสตาร์ทมาเนี่ยแน่นอนครับจะต้องการได้ประตูเรื่อยๆนะครับแต่ว่าวันนี้อ่ะเขาทำได้แล้วสำหรับมาคัสแรดฟอร์ดนะครับแล้วก็หวังว่าเขาจะทำได้อีกนะครับแล้ววันนี้เนี่ยต้องชมด้วยนะครับแรดฟอร์ดมีโอกาสพอสมควรจริงๆควรจะทำประตูได้มากกว่านี้สำหรับทีมเขานะครับควรจะเป็น สามถึงสี่ศูนย์ หรือมากกว่านี้นะครับแต่ว่าเจ้าตัวก็ บอกว่าวันนี้พอใจกับมาคัสแรดฟอร์ดนะครับในขณะที่ผู้เล่นบาดเจ็บนะครับเขาก็ไปถามว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากที่กลับมาจากเกมทีมชาตินู่นนี่นั่นนะครับเขาบอกว่าอ่ะมันก็มีในช่วง pre-season ที่แบบมันมีช่วงเวลาที่น้อยด้วยนะครับแล้วก็มันกลับมาจากยูโรอะไรเงี้ยการเตรียมทีมอาจจะยังไม่เต็มร้อยก็อาจจะมีติดๆขัดๆบ้างแต่เขาหวังว่าทุกๆอย่างมันจะถูกคลี่คลายในเร็วนี้นี่ก็เป็นคำสัมภาษณ์ของ เอริกเทนฮากด้วยนะครับก็ยังย้ำนะครับว่า เจ้าตัวก็บอกว่าจุดโทษหลักๆเนี่ยของทางด้านอังเดรโอนาน่าที่เซฟได้เนี่ยถือเป็นจุดเปลี่ยนของเกมนั่นเองนะครับก็มันทำอะไรชนะมันก็มี feedback ที่ดีแต่ส่วนตัวผมยังไม่ได้ไว้วางใจอะไรมากมายนะครับก็หวังว่าแมนยูน่าจะทำได้ดีขึ้นกว่านี้อีกไม่ได้เชียร์เทนฮากนะครับแต่ว่าถ้ามันเล่นได้ดีแบบนี้เนี่ยมันก็จะดีขึ้นอย่างที่บอกไปการเล่นเป็นกลุ่มดีขึ้นการช่วยกันเล่นมันดีขึ้นแต่ว่าก็ต้องมีหลายๆอย่างที่ต้องปรับอยู่อ่ะทีนี้มาด้วงเรตติ้งรายบุคคลผมมาไล่เรียงทีละคนแล้วกันนะครับวันนี้คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับก็ทางด้านของผู้รักษาประตูก่อนอังเอลนาน่าวันนี้ก็ถือว่าเรตติ้งทางฝรั่งอังกฤษให้มาเยอะนะให้ไปแปดแต้มเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเยอะทีเดียวในขณะที่ทางด้านของนุสแซมาร์ซาวีเนี่ย ก็ยังคงเป็นอีกวันหนึ่งที่พยายามเติมเกมด้านขวาได้ดีนะครับแต่ว่าก็ มีจังหวะหนึ่งที่อาจจะได้ยิงได้ลุ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังทำเกมรุกได้ไม่ดีแต่ว่าภาพรวมยังช่วยเกมได้นะครับทำให้ทีมไม่เสียประตูอยู่บ้างก็ให้ไปหกคะแนนนะครับในขณะที่มาไทเดลิกเองนะครับก็ ถือว่าเจ้าตัววันนี้ยืนคุมโซนเกมรับได้ดีเลยนะครับอ่านจังหวะดักมงดักจังหวะเคลียร์ที่คาร์ปีเตอร์วอลเกอร์ด้วยโอ้โหกำลังจะยิงฮะแกไปบล็อกได้อะไรเงี้ยก็ถือว่าผลงานดีนะครับก็ถูกให้เรตติ้งไปที่เจ็ดนะครับในขณะที่ลีซันโดมาร์ติเนสครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมว่าเล่นดีนะแล้วก็อ่านเกมไม่ได้ชงฉางไม่ได้เล่นหนักแบบเกินความจำเป็นอะไรนะครับก็ทำให้แนวแรงแผงรับเนี่ยค่อนข้างจะ smooth เลยนะครับก็เรตติ้งออกมาที่แปดสำหรับทางด้านของลีซันโดมาร์ติเนสนะครับในขณะที่เดโกดาโลแน่นอนครับยังเล่นที่แบ็กซ้ายเหมือนเดิมก็อย่างที่บอกไปช่วงแรกอ่ะโอ้โหโดนในนั้นไทเลอร์ดิปลิงอ่ะ จี้จนแบบโอ้โหเอาไม่อยู่เลยทำเสียจุดโทษด้วยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็พยายามแก้ตัวได้นะครับสำหรับทางด้านของเดียโกดาโลนะครับก็ ทำให้เจ้าตัวก็ได้เรตติ้งประมาณสักหกนะครับ ส่วนคอบบี้เมนูวันนี้เนี่ยมีใบเหลืองนะแต่ว่าผมเอาจริงอ่ะคอบบี้เมนูเริ่มเล่นยากผมว่า เกมนี้เขาเขาดูแบบมั่นใจตัวเองมากเกินไปอาจจะต้องไปลดตรงนี้ซึ่งเทนฮากก็ต้องเข้าไปเตือนหน่อยว่า เฮ้ยมันมันอาจจะต้องมีเลือดเรื่องอีโก้นิดหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ภาพรวมยังถือว่าช่วยทีมได้ดีนะครับเชื่อมบอลต่อบอลแล้วก็ไล่อัดไล่บี้แดนกลางของเซาท์แฮมป์ตันอาจจะไม่ใช่งานยากด้วยนะครับในขณะที่คริสเตียนอีริกเซนเนี่ยก็ถือว่าเป็นการที่กลับมายืนคู่กับเมนูอีกครั้งนะครับแล้วก็เรียกว่ามีประตูส่วนร่วมกับลูกแรกเนาะก็เล่นสั้นๆให้กับทางด้านของบรูโน่ไปนะครับในขณะที่อามัดดิอาโลนี่โอ้โหว่า เป็นการตัดสินใจถูกอะของทางด้านเอริกเทนฮากอะที่ เล่นในฝั่งขวาแล้วผมว่ามันมันดีกว่าที่จะให้การนาโชลงเพราะว่าอามัดดิอาโลมันถนัดซ้ายแล้วเมื่อในเทรนด์ฟุตบอลปัจจุบันอะมันเน้นการ invert เข้ามาเนี่ยเจ้าตัวทำได้ดีนะครับสามารถจี้เข้าหาแนวรับของเซาท์แฮมป์ตันได้ต่อเนื่องแล้วมีโอกาสทำประตูเรื่อยๆแล้วก็มีแอสซิสต์ด้วยวันนี้ให้กับทางด้านแรชฟอร์ดก็ถูกให้ไปที่แปดคะแนนสำหรับเรตติ้งนะครับ ส่วนทางด้านบรูโน่ ฟ r ร์นันเดสเนี่ยก็เป็นตัวที่หน้าต่ำก็ต้องพยายามเข้าไปเล่นกับโจโฉเซิร์กซีให้มากขึ้นนะครับซึ่งก็ทำได้ดีแหละครองบอลดีแล้วก็เป็นคนแอสซิสต์ให้กับทางด้านของมาทาเดลิกด้วย ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าผมให้เขาสักเจ็ดนะมีประตูมีส่วนร่วมแล้วก็มี assist แต่ว่าจริงๆภาพรวมส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มี key pass อะไรเยอะนอกจากลูก assist นะครับในขณะที่โจเชลเซิร์กซีวันนี้เนี่ย ผมว่าเล่นดีนะคือคืออาจจะเรื่องสกอร์มันอาจจะไม่ได้แต่ว่าในเรื่องของ อะไรล่ะในเรื่องของ อ่าการเข้ามาเชื่อมบอลต่างๆดีนะครับก็ถือว่าโจเซิร์กซีผมว่าให้สักหกแล้วกันนะครับส่วนตัวสำรองที่ลงมากานาโชนี่อาจจะได้เยอะสุดเพราะว่าแกได้ยิงประตูด้วยนะครับนอกนั้นลงมาตามตามทรงนะครับแล้วก็ช่วงหลังแมนยูไนเต็ดเปลี่ยนแผงหลังขยับตำแหน่งมั่วเหมือนกันแต่ว่าเข้าใจได้ว่าเทนฮากอาจจะมองในมุมนั้นนะครับว่าอาจจะ save save แนวรับหน่อยนะครับก็น่าจะออกมาประมาณนี้นะครับสำหรับทางด้านของแมนแมนยูนะครับกับต้องพัทนีย์วันนี้กับการที่คุยหลังเกมนะครับที่เรียกว่าเอาชนะทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันได้แบบ ใช้คำว่าสวยหรูด้วยสกอร์นะภาพรวมรูปเกมยังมีโอกาสให้ต้องปรับปรุงหรือว่าหลายๆอย่างให้ต้องปรับปรุงอยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวไปว่ากันในช่วงอื่นๆนะครับแต่ว่านี่คือรายละเอียดทั้งหมดนะครับที่นำมาพูดคุยกันกับ My Man U กับต้องพัทนีย์ในวันนี้นะครับเอาละครับถ้าเพื่อนๆนะครับชอบใจนะครับหรือว่าถูกใจหรือว่ามีตรงไหนอยากจะคอมเมนต์เข้ามาก็สามารถกดเข้ามาได้เลยกดคอมเมนต์มาได้เลยมาพูดคุยกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากเอาไว้ในอ้อมใจนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับต้องพัทนีย์ด้วยนะครับจะพยายามผลิตคลิปมาเรื่อยๆโดยเฉพาะแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็จะมีเรื่องราวอื่นๆขยับแทรกมาเรื่อยๆด้วยนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทางด้านของเคียเมนนะครับสยบรังแค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาร์จความมั่นใจให้เต็มที่นะครับที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีให้กับทางด้านของต้องพัทนีย์ด้วยวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ